สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมมอเพ HP Automax อีกแล้วนะครับ กับเจ้า Jazz GK ป้ายแดงนะครับผมนะครับ วันนี้มาพบกับ งบ ประหยัดนะครับ ไม่ต้องแพงมากนะครับ แต่ก็จบทรงหล่อได้นะครับผมวันนี้นะครับ Jazz GK ป้ายแดงนะครับ ผมจัดล้อ ยางสปริงโหลดนะครับเดี๋ยวมาดูทรงกันนะครับ ว่าสปริงโหลดตัวนี้ลงมาทรงจะสวยแค่ไหนนะครับ ตัวล้อนะครับ ลูกค้าไปเลือกเป็น TC 105X สี Hyper Black นะครับ งาน GM นะครับ เป็นล้อ Flow Forming นะครับผม นะครับสปริงโหลดเลือกเป็นตัว Silver Street Max นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวพิเศษนะครับ เป็นตัว Super Low นะครับ ลงมากกว่าปกติ ลงมากกว่าสปริงโหลดปกตินะครับผมนะครับ ตัวล้อนะครับ 105X งาน GM นะครับ ตัวยางนะครับเป็น 195 50 R15 นะครับ Landsail RS 009 นะครับ ยางไทยคุณภาพนะครับผม นะครับสำหรับ ท่านที่งบไม่เยอะนะครับผมนะครับ ใช้สปริงโหลดตัวนี้นะครับ ทรงหล่อแน่นอนนะครับผมนะครับสำหรับสปริงโหลดนะครับ ผมมองว่ามันดีกว่าเอาโช้คเดิมไปตัด สปริงแน่นอนนะครับผมนะครับพอมีงบจัดสตรัทก็ถอดสปริงโหลดตัวนี้ขายต่อได้อีกนะครับผมนะครับ วันนี้นะครับลูกค้ามาในงบประหยัดประหยัดนะครับ แต่อยากได้ทรงหล่อๆ HP Automax จัดให้นะครับล้อยางสปริงโหลดนะครับผม นะครับกับเจ้าสปริงโหลดนะครับ Silver Street Max นะครับตัวพิเศษนะครับตัว Super Low นะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าจะลงมาทรงจะสวยแค่ไหนนะครับผมนะครับขั้นตอนการขึ้นล้อประกอบล้อนะครับทำด้วยความระมัดระวังนะครับทำด้วยความละเอียดและใส่ใจนะครับ แถมน็อตล้อจุ๊บลมปลอกกันสั่นนะครับผมบริการหลังการขายนะครับสลับยางถ่วงล้อฟรีลมไนโตรเจนตลอดอายุการใช้งานกันเลยทีเดียวนะครับผม มาที่ HP Automax นะครับจบเนียนแน่นอนครับ นะครับหลังจากขั้นตอนการติดตั้งนะครับล้อยางแล้วก็สปริงโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับรถที่เปลี่ยนสปริงโหลดนะครับหรือโช้คสตรัททุกครั้งนะครับควรตั้งศูนย์เก็บทุกครั้งนะครับเพื่อการขับขี่ที่ดีนะครับแล้วก็ ช่วยเรื่องของอายุการใช้งานของยางด้วยนะครับ ยางจะได้ไม่กินนะครับผมนะครับเครื่องตั้งศูนย์ของเราเป็นเครื่องที่ได้มาตรฐานนะครับไว้พร้อมบริการลูกค้านะครับตัวเซ็นเซอร์จับล้อเป็นแบบจับยางนะครับช่วยลดความเสียหายที่จะเกิดกับล้อแม็กใหม่ๆของท่านนะครับ ช่างตั้งศูนย์ของเราเป็นช่างที่มีประสบการณ์มากกว่า10 ปีนะครับผมดังนั้นนะครับมาที่เรานะครับ ครบจบเนียนนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับมาที่เรานะครับท่านจะได้เห็น รายละเอียดในการทำงานทุกขั้นตอนนะครับท่านไม่ต้องห่วงนะครับว่ารถของท่านจะอยู่ห่างจากสายตาของท่านนะครับ HP Automax กล้าการันตีนะครับว่าจบเนียนแน่นอนนะครับ หลังจากตั้งศูนย์เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาดูนะครับทรงของรถคันนี้กันนะครับมาทวนกันนิดนึงนะครับตัวนี้เป็น Jazz GK ป้ายแดงนะครับ งบประหยัดไม่ต้องเยอะนะครับผมก็หล่อได้นะครับผม นะครับกับชุดล้อยางสปริงโหลดนะครับผมตัวล้อ 105X งาน GM สี Hyper Black นะครับยาง Landsail RS009 195 50 R15 นะครับผม สปริงโหลดตัวพิเศษนะครับตัว Super Low นะครับของ Silver Street Max นะครับผมตรงรุ่น Jazz GK นะครับผมดูนะครับทรงหล่อประมาณนี้เลยนะครับ ทรงของ Silver Street Max นะครับตัว Super Low นะครับ ความสูงจากการใส่ไปแล้วนะครับอยู่ที่หน้า51เซนหลัง52เซนนะครับทรงหล่อๆสวยๆเหมือนใส่โช้คสตัดกันเลยนะครับทรงรถนะครับผม นะครับเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับท่านที่ งบไม่เยอะนะครับแล้วต้องการจบแบบทรงหล่อๆซิ่งๆนะครับก็เป็นตัวนี้เลยครับอีกหนึ่งชุดที่ผมแนะนำนะครับล้อยางสปริงโหลดตัว Super Low นะครับทรงลงมาสวยๆหล่อๆประมาณนี้กันเลยทีเดียวนะครับ ดูนะครับนี่นะครับทรงอยู่ที่หน้า51เซนหลังอยู่ที่52เซนนะครับผม นะครับจับคู่กับล้อยางนะครับหล่อๆสวยๆนะครับผม HP Automax จัดให้นะครับจัดหล่อตามงบนะครับใน ของในสินค้าที่มีคุณภาพนะครับพร้อมบริการที่ได้มาตรฐานนะครับ แล้วก็ดูแลหลังการขายฟรีทุกขั้นตอนนะครับผมนะครับ ฝากไว้เป็นหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับ Jazz GK สายประหยัดนะครับผมล้อยางสปริงโหลดนะครับ HP Automax จัดให้นะครับ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมโปรโมชั่นนะครับทาง Line ID นะครับแฟนเพจ Facebook HP Automax นะครับทางเบอร์โทรนะครับผม นะครับหรือเม้นถามมาในช่อง YouTube ของเราได้เลยนะครับเราจะทำแนวทางการแต่งรถ หลายๆแบบมาให้ท่านชมกันนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับงบประมาณอยู่ 20,000 นิดๆเองนะครับยังไม่รวมเทิร์นนะครับยังไม่หักเทิร์นนะหักเทิร์นก็ลบลงไปอีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางหล่อๆเนียนๆนะครับกับงบที่ไม่ต้องมากก็หล่อได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบพระคุณมากๆนะครับที่ติดตามร้าน HP Automax นะครับสวัสดีครับ